สวัสดีค่ะ แจม JW Tech นะคะ วันนี้แจมจะมานำเสนอสินค้าแบรนด์ Schmersal ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของทางยุโรปค่ะ ภายใต้แบรนด์ชั้นนำ Schmersal นะคะมีผลิตภัณฑ์มากมาย ครอบคลุมนะคะมากกว่า สองหมื่นห้าพัน รายการ ประกอบด้วย safety ในโรงงาน เช่น Solenoid Interlock Safety Door Safety Relay Safety Switch และสินค้าอื่นๆอีกมากมายค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแจมจะพาทุกท่านมารู้จัก Safety Switch โมเดล AZ หนึ่งห้า ZVRK ขีดหนึ่งสี่เจ็ดหกขีดหนึ่งค่ะ เป็น safety สำหรับติดหน้าประตู เปิดปิดเครื่องจักร วัสดุของเขานะคะจะทำมาจากเทอร์โมพลาสติกค่ะ และมีฉนวน สอง ชั้นค่ะ มีคอนแทค หนึ่ง NC ค่ะ ขนาดของเขานะคะอยู่ที่ ห้าสิบสองคูณเจ็ดสิบห้าคูณสามสิบ มิลลิเมตรค่ะ ใช้งานในอุณหภูมิตั้งแต่ลบสามสิบถึงบวกแปดสิบ องศาเลยนะคะ มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน แล้วก็มีคอนแทคนานถึง สอง ล้านครั้งค่ะ นอกจากนั้นสินค้าตัวนี้ยังทนต่อการปนเปื้อนและคราบสกปรกต่างๆได้ดีค่ะ ตามมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด ด้วยค่ะ มีช่องต่อสายไฟขนาดใหญ่ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะใช้แบบขันน็อตหรือคอนเนคเตอร์นะคะ มีรูยึดน็อตสามารถเลื่อนปรับตำแหน่งติดตั้งได้ด้วยค่ะ ช่องเสียบก้านมีตำแหน่งยืดหยุ่นในการติดตั้งทั้งด้านบน ด้านข้าง ด้านหน้าและด้านหลัง ได้รับมาตรฐานทางความปลอดภัย อี เอ็น ไอ เอส โอ หนึ่งสามแปดสี่เก้าขีดหนึ่งค่ะ มีใบ cert มาตรฐานรองรับชั้นนำระดับโลก ตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะคะ ที ยู ซี ยู แอล ยู เอส ซี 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 และ อี เอ ซี ค่ะ ในส่วนของการติดตั้งนะคะ สินค้าตัวนี้จะใช้ติดตั้งกับประตูเครื่องจักร เพื่อแจ้งการเปิดปิดประตูขณะที่เครื่องจักรกำลังทำงาน ใช้ได้ทั้งประตูบานเลื่อนและประตูบานผลักเลยค่ะ ค่ะ นอกจาก Safety Switch ตัวนี้แล้วนะคะ ทาง JW ก็ยังมีสินค้าประเภทเซ็นเซอร์ตัวอื่นๆอีกมากมายนะคะ ของแบรนด์ Schmersal ค่ะ หากลูกค้าสนใจสินค้าหรือมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ เบอร์โทรศัพท์ ทางเรามีเจ้าหน้าที่เราให้บริการเสมอ ครบถูกเร็วดีที่ JW Tech ขอบคุณค่ะ